ลามีน ยามาลเขย่าโลกตอนอายุ 17 ปี ด้วยทักษะการเลี้ยงการยิงประตูทักษะฟุตบอลที่เกินอายุไปหลายปี และสถิติต่างๆที่เขาทำมันดียิ่งกว่าเบอร์หนึ่งอย่างลิโอเนล เมสซี่เสียอีก นั่นคือคำถามที่ชวนหาคำตอบว่ายามาลกับพรสวรรค์ที่มีนี้จะทำให้เขาสามารถแซงหน้าความยิ่งใหญ่ของ เมสซี่ได้หรือไม่ เริ่มต้นที่ ลามาเซีย เด็กหนุ่มของ ลามาเซีย เรียนรู้ที่จะรักฟุตบอล ต่อให้ทีมของเราจะกำลังแพ้เราก็จะยึดมั่นในแนวทางของเราเสมอ เด็กๆทุกคนที่นี่จะถูกสอนให้เล่นฟุตบอลด้วยจินตนาการ และความเข้าใจพวกเขาจะเป็นเด็กหนุ่มที่เด็ดเดี่ยว และเป็นสุภาพ บุรุษที่พร้อมจะทำงานกับคนอื่นๆในทีม ที่นี่ไม่มีอีโก้พวกเขาเข้าใจเสมอว่าเมื่อทีมทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในแง่ของภาพรวม คนแรกคือลิโอเนล เมสซี่ ชายผู้ตอบทุกอย่างด้วยผลงานในสนามและความสำเร็จที่ไม่มีใครบนโลกฟุตบอลสามารถทำซ้ำได้นั่นคือสิ่งแรกที่ทุกคนพูดถึงเขา เพียงแต่ว่า ตอนนี้ลามาเซียได้สร้างสัตว์ประหลาดหมายเลข2เด็กหนุ่มที่ว่ากันว่าเก่งกาจและเอกอุยิงกว่าเมสซี่ในช่วงวัยเดียวกัน ลามีน ยามาลดาวรุ่งวัย 17 ปีที่ทำให้คำถามที่ว่า โลกนี้จะมีใครเก่งกว่าเมสซี่หรือไม่ ถูกเอากลับมาเป็นประเด็นในวงสนทนาของคนบ้าฟุตบอลทั่วโลก และเราจะมาลองวิเคราะห์คำถามนี้ เพื่อลองหาคำตอบกันดูว่า ยามาลจะบินได้ถึงระดับที่เมสซี่เคยทำเอาไว้หรือไม่ ประการแรก คุณต้องไม่ลืมว่า เมสซี่มาที่ลามาเซีย ตอนอายุ 13 ปี จากนั้นต้องใช้เวลาฉีดฮอร์โมนเร่งการเติบโตอยู่นานจนถึงอายุ 17 ปี จนสามารถดันความสูงขึ้นมาได้สูงสุดที่ 169 เซนติเมตร ในช่วงอายุ 18-19 ปี ซึ่งมันชัดเจนว่าในด้านร่างกายของเมสซี่เอง กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็เลยช่วงวัยที่เล่นให้กับทีมระดับเยาวชนของบาร์เซโลนาไปแล้วหากเทียบกับทักษะฟุตบอลที่เขามี แต่สำหรับยามาลนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างกับเมสซี่พอสมควร เขาอยู่กับบาร์ซ่าตั้งแต่ 7 ขวบถูกประเมินด้านร่างกายในระดับยอดเยี่ยมทั้งหมด ซึ่งสิ่งที่กล่าวมาทำให้ยามาลมีความพร้อมมากกว่าเมสซี่ในช่วงออกสตาร์ทและสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ เขาได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงของทีมบาร์เซโลนาชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 15 ปี แถมเขายังแสดงให้เห็นความทนทานในการชนและการปะทะกับแนวรับคู่แข่งที่เป็นนักเตะรุ่นพี่ หรือบางคนเป็นรุ่นพ่อได้ดีในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใช้เรื่องของทักษะฟุตบอลผสมผสานเข้าไปด้วย ยามาลก็ยิ่งเป็นปีกที่หาตัวจับยากขึ้นเป็นเท่าตัว ดังนั้นถ้าเราจะเทียบกันในช่วงอายุ 17 ปี ไม่ว่าคุณจะเทียบด้วยสถิติหรือความสำเร็จ ก็เป็นยามาลที่เอาชนะเมสซี่ไปได้ตามข้างต้น โดยในฤดูกาล 2014-25 ยามาลอายุ 17 ปี เป็นตัวหลักของทีมลงเล่นรวมทุกรายการ 55 นัด ทำไป 18 ประตูกับ 25 แอสซิสต์แถมยังเป็นตัวหลักของทีมชาติสเปนในการคว้าแชมป์ยุโรปปี 2024 อีกด้วย สไตล์และความง่ายดายในการเลี้ยงผ่าน ยามาลและเมสซี่ เป็นนักเตะที่สามารถเอาชนะการดวล1ต่อ1ได้อย่างง่ายดาย และเหนือสิ่งอื่นใดคือการโตในลามาเซียสอนให้พวกเขารู้จักวิธี เอาชนะคู่แข่งด้วยการเล่นแบบประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมรอบตัว กล่าวคือแม้พวกเขาจะสามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งด้วยตัวเองได้จากทักษะและพรสวรรค์ที่มี แต่ถ้ามีเพื่อนมาเล่นร่วมโดยพวกเขาก็จะไม่ลังเลที่จะทำแบบนั้น เพราะผลลัพธ์มันออกมาเหมือนกันนั่นคือ ผ่านฉลุย แถมการเล่นแบบเป็นทีมยังลดความเสี่ยงในการเสียบอล หรือการได้รับบาดเจ็บหนักๆมากกว่า การพยายามเล่นด้วยตัวคนเดียวด้วยสิ่งนี้เรียกว่า ทักษะฟุตบอล ที่ทั้งสองคนต่างก็เปล่งออร่าระดับโลกออกมาตั้งแต่ได้โอกาสแบบไม่ต้องให้ใครมาเถียง สเต็ปการเอาตัวรอดที่ยามาลมักจะใช้เอาชนะคู่ต่อสู้มากที่สุดคือ Pace and Pause หรือการเล่นแบบ หยุดแล้วไป เปลี่ยนความเร็วในระยะเวลาสั้นๆทำให้คู่แข่งตั้งตัวไม่ทัน ซึ่งนี่ก็เป็นแนวทางเดียวกับเมสซี่ใช้เป็นประจำตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่น จนกระทั่งทุกวันนี้ อีกส่วนหนึ่งที่เหมือนกันมากๆ ซึ่งทั้งคู่ทำได้ดีก็คือทักษะการเอาตัวรอดในที่แคบๆ ลามีน ยามาลเป็นนักเตะเท้าซ้ายธรรมชาติ ชนิดที่ว่าเป็นนักเตะเท้าซ้ายที่ใช้เท้าได้ทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นข้างเท้าปลายเท้า หรือใต้ฝ่าเท้า เพื่อควบคุมบอลมันทำให้เขาสามารถไปได้ทุกทางด้วยทักษะการควบคุมลูกฟุตบอลที่หลากหลาย และสมรรถภาพของร่างกายที่เปลี่ยนสปีดได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเรื่องนี้ตำนานทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์โลกปี 2014 อย่างฟิลิป ลาม ยังออกมาพูดด้วยตัวเองว่าการเล่นในที่แคบ คือหัวใจการเอาชนะคู่ต่อสู้ของยามาลอย่างแท้จริง ดังนั้นถ้าจะรับมือกับเขา ต้องห้ามเปิดพื้นที่และห้ามประมาทโดยเด็ดขาดสำหรับวัยของเขา ลามีน ยามาลทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งเขาตัดสินใจได้รวดเร็ว ไม่เคยสัมผัสบอลมากเกินความจำเป็น และมักจะหาเพื่อนร่วมทีมเจอได้ด้วยการสัมผัสบอลเพียงไม่กี่ครั้ง อดีตแบ็กดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกกล่าวเริ่ม การป้องกัน ลามีน ยามาลต้องใช้สมาธิอย่างเต็มที่ตลอดเวลา คุณต้องมีความสามารถในการคาดเดาการเคลื่อนไหวของเขา คุณต้องบีบให้เขาเล่นด้วยเท้าข้างที่ไม่ถนัดทั้งเกมอย่าปล่อยให้ ลามีน ยามาลมีพื้นที่เล่นแม้แต่นิดเดียว การตอบของลามค่อนข้างชัดว่าการเลี้ยงบอลในเชิงคุณภาพและปริมาณอย่างสมดุล รวมถึงทักษะฟุตบอลในการเล่นเป็นทีม ช่วยให้ยามาลสามารถเล่นด้วยฟอร์มระดับโลกตั้งแต่อายุ 17 ปีอย่างแท้จริง ทว่าการจะบอกว่า ยามาลจะก้าวข้ามเมสซี่นั้นเชื่อว่าใครที่ทันดูยุค เมสซี่ร่างทอง คงต้องพูดออกมาพร้อมกันว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันอีกยาวด้วยเหตุผลเหล่านี้ ตำนานหรืออนาคต เพราะสิ่งที่เมสซี่เป็นมาตลอดชีวิตของเขานั่นคือ ความเฉียบขาดระดับ match winner ซึ่งจุดนี้คนที่ทำได้ในระดับสูสีหรือเทียบเท่าเห็นแต่จะมีคริสเตียโนโรนัลโดเท่านั้นที่แสดงออกมาให้เห็นชัดๆ ส่วนคนอื่นๆ ต้องบอกว่านักเตะรุ่นหลังยังไม่มีใครเข้าใกล้วันที่เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก และอยู่ในจังหวะที่พีคที่สุดในชีวิต ซึ่งถ้าจะถามว่าเป็นช่วงเวลาไหน ก็ต้องตอบในเชิงสถิติว่าเมสซี่ช่วงปี 2012 ที่เขายิงประตูตลอดปีปฏิทินมากถึง 91 ลูก และแอสซิสต์อีกนับไม่ถ้วน ในปีนั้นเราได้เห็นทั้งหมดที่เมสซี่ทำได้ และเขาในอายุ 25 ปี ก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่ ยามาลยังไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นในเวลานี้อาทิ เมสซี่เป็นศูนย์กลางแผนการเล่นของทีม บาร์เซโลนา โดยตัวของเขาแทบจะขยับมาเป็นตัวรุกหมายเลข 10 จากเดิมที่ช่วงดาวรุ่งเล่นทางด้านปีกขวาเป็นหลักกลายเป็นคนที่รับจบได้หมดทั้งหน้าที่การจบสกอร์ กับการแอสซิสต์และถ้าหากใครจำ เมสซี่ในเวลานั้นได้ คุณก็จะเข้าใจดีว่าไม่ว่าคุณจะเรียกร้องอะไรจากนักเตะตำแหน่งตัวรุก เขาสามารถมอบทุกอย่างที่คุณต้องการ การจบสกอร์ที่ไม่ใช่แค่ทักษะการยิงประตูดีเท่านั้น แต่มันยังมีหลายลูกที่เขาแสดงให้เห็นถึงความฉลาด เช่นการยิงตอนผู้รักษาประตูขาตาย การเลี้ยงตัวในลายที่ทำให้เขาเข้าถึงบอลในจังหวะสุดท้ายได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังใจเย็น เข้าใจเลือกจังหวะจบสกอร์แบบคิดมาก่อนเท้าซ้ายไม่ต้องพูดถึง ส่วนเท้าขวาก็ไม่ธรรมดาเพราะมีถึง 8 ประตูและอีก 11 แอสซิสต์ที่มาจากเท้าข้างไม่ถนัดของเขาในปี 2012 นอกจากตัวเลขและสถิติคือ เมสซี่คือนักเตะที่ไม่มีใครเข้าใกล้ได้จริงๆ โดยทักษะส่วนตัว การเล่นเป็นทีมและทักษะฟุตบอล ไม่น่าจะมีใครทำ 91 ประตูในปีเดียวได้อีกแล้ว ซึ่งทั้งหมดมันก็มาจากคาแรคเตอร์ของเขาด้วย เมสซี่ในวัย 25 ปี มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ จากสงครามการเปรียบเทียบอันดับหนึ่งของโลกฟุตบอลตลอดกาลอย่าง เมสซี่กับโรนัลโด แต่ตลอดการค้าแข้ง เมสซี่เป็นนักเตะที่มีคาแรคเตอร์เยือกเย็นเกาะอยู่กับเกมเสมอ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการโผล่เข้ามาในเกมแต่ละครั้งของเขาจึงทรงพลังและสร้าง Impact ให้กับทีมได้ทุกเมื่อ สิ่งที่เมสซี่ทำไว้ทั้งหมดนี้มันทำให้เรื่องราวของ ลามีน ยามาล ในอนาคตน่าสนใจมากๆตอนอายุ 17 ปี เขาอาจจะเก่งกว่าเมสซี่ แต่เมื่อวัดกันที่จุดพีคก็ต้องยอมรับจริงๆ ว่ายากจะจินตนาการว่าจะมีนักเตะคนไหนที่เก่งกาจได้มากกว่านี้ในตำแหน่งตัวรุกสมัยใหม่ ยามาลมีทุกอย่างพร้อมต่อการเป็นราชาของโลกฟุตบอลคนใหม่ แต่การไปถึงระดับเมสซี่นั้น มันชัดเจนว่าเขาไม่สามารถหยุดพัฒนาตัวเองได้เลย ไม่ว่าจะเรื่องในหรือนอกสนาม ตอนนี้เขายังมีความเป็นเด็กอาจจะมีเรื่องดราม่าในการใช้โซเชียลมีเดีย ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องที่น่าห่วง และอาจจะทำให้ในบางครั้งโฟกัสที่มีต่อฟุตบอลของเขาขาดหายไป แต่อย่างไรเสียตอนนี้ ยามาลอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องทุกประการเขาแสดงพรสวรรค์และมีออร่าของความเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว แต่เส้นทางอาชีพของเขายังอีกยาว และหากจะเทียบเขาตอนนี้กับเมสซี่ก็ต้องบอกว่ายังอีกไกล เพราะเรื่องของความสม่ำเสมอเฉียบขาดไว้ใจได้เสมอเมื่อโอกาสมาถึงและที่สำคัญที่สุด เมสซี่ไม่ได้เก่งแค่ช่วงสั้นๆ 2-3 ปี ทว่านับตั้งแต่เขาเริ่มเป็นตัวหลักของบาร์เซโลนามาตรฐานการเล่นของเขาก็ไม่เคยตกลงเลย อีกทั้งยังเป็นนักเตะที่ปรับสไตล์การเล่นของตัวเองในแต่ละยุคให้เหมาะสม กับอายุและสภาพรวมของทีม ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เมสซี่ก็ยังเป็นคนสำคัญเสมอ โดยสรุปก็คือโอกาสก้าวไปอยู่จุดที่เมสซี่เคยยืนสำหรับยามาลเป็นเรื่องที่ยากจะตอบ เพราะเรากำลังพูดถึงตำนานหมายเลขหนึ่งของโลกฟุตบอล กับนักเตะอายุ 17 ปีที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็น อนาคต และสิ่งนั้นยังคงมาไม่ถึง คงยากที่จะฟันธงว่าการแซงหน้าเมสซี่จะสามารถเป็นจริงได้หรือไม่ แต่ถ้าเรามองแบบบ้านๆมองด้วยสายตาที่เห็นเขาเล่นในทุกวันนี้ ก็ต้องบอกว่าหากยามาลเติบโตอย่างเป็นขั้นเป็นตอนยกระดับตัวเองขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาร่างกาย ทักษะการยิง และยืนระยะได้แบบเมสซี่พร้อมมีผลงานในฟุตบอลโลก และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขาอาจเข้าใกล้ ระดับเมสซี่ก็ได้ใครจะรู้ แต่ที่แน่ๆการจะเก่งกว่าเมสซี่ในประวัติศาสตร์อาจต้องใช้เวลายาวนานมากกว่า 10 ปีขึ้นไป ซึ่งถึงตอนนั้นนั่นแหละ เราคงจะได้คำตอบพร้อมกันโดยที่ไม่ต้องคำถามกันอีกต่อไป